สวัสดีครับผมนาย Aphinan RINRIKO วันนี้ผมจะอธิบายการทดลองของ หนึ่งเก้าสาม นะครับ หนึ่งเก้าสาม มันคือ Counter สี่ บิต Binary นะครับ ซึ่งตัวชิปเนี่ย มันจะมี ไอ ซี เอ้ยจะมีขาอยู่ทั้งหมด สิบหก ขาครับ ผมต่อผมในในการทดลองเนี่ย ผมต่อ วี ซี ซี เข้า ห้า โวลต์ แล้วก็ A B C D เนี่ย ผมต่อเป็น Input ไว้ ซึ่งผมเนี่ย ผมต่อ ผมต่อไว้ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมดเลย ในการทดลองเนี่ย ผมเซตไว้ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไอ้ตรงส่วนของ คิว เอ คิว บี คิว ซี คิว ดี เนี่ย ผมต่อเข้ากับตัวต้านทาน แล้วก็ต่อกับ แอล อี ดี เพื่อที่เพื่อที่จะดูผลลัพธ์มันมันนะครับว่าออกมาเป็นอะไรบ้าง ส่วนขาโหลดเนี่ย ถ้าผมต้องการโหลดข้อมูลเมื่อกี้ที่ผมใส่เป็น ศูนย์ ศูนย์ ไว้นะครับ ใช่ไหม Input เนี่ยผมใส่เป็น ศูนย์ ศูนย์ ไว้ ถ้าผมต้องการจะโหลด ผมก็เอาอ่าถอดตอนตอนแรกมันเหยียบมันเสียบไว้ที่ไฟ ห้า โวลต์ใช่ไหมแล้วผมก็ถอดออกไปเสียบไฟ ศูนย์ โวลต์ทำให้ข้อมูลมันโหลดเข้ามา แล้วก็เมื่อเราโหลดเสร็จแล้ว ผมก็เอามาจิ้มที่ไฟ ห้า โวลต์ได้เหมือนเดิมทำให้มันไม่ มันตัดขาดกัน ระหว่าง Input กับ Output ต่อมา clock เนี่ย ผมยังไม่ต้องการให้มันให้มันเป็นศูนย์นะครับ เวลาขา clock เนี่ย เมื่อเมื่อมันเมื่อมัน clock ติ๊กใช่ไหมได้รับไฟอ่าได้รับไฟ ห้า โวลต์ออกมาเนี่ย มันทำให้ output ที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นศูนย์หมดเลยอ่าอ่าต่อมาก็อธิบายในเรื่องของอ๋อขาขาขา down แล้วกัน ถ้าสมมติว่า สมมุติว่าเราให้ คิว คิว เป็นอ่า Q ขา up เนี่ย ขา up เนี่ยหมายความว่า ถ้าสมมุติ Q เราเป็น ห้า นะ output เราเป็น ห้า ห้า หมายถึงว่า ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์แบบนี้ อ่า ใช่ไหม A B C D ห้า ก็คือ หนึ่ง ศูนย์แบบนี้ อ่า ถูกแล้วครับ อ่า ตามนี้ ถ้าสมมุติว่าเราติ๊กขา up นะ เราติ๊กขา up ใช่ไหมหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นหกติ๊กไปอีกก็จะกลายเป็นเจ็ดติ๊กไปอีกก็จะกลายเป็นแปดแต่แต่ทางข้ามกันนะครับ ขา down ถ้าเราติ๊กขา down ใช่ไหมมันก็นับถอยลงมา ถ้าสมมติเราเริ่มที่ที่ห้าใช่ไหมติ๊กอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นสี่ติ๊กอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นสามติ๊กอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นสองนั่นเองครับ ในส่วนของขา borrow และขา carry นะการทำงานของมันก็คืออ่าอธิบายขาขา carry ก่อนแล้วกัน carry เนี่ย เมื่อเราติ๊กเพิ่มใช่ไหมติ๊กขา up เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงสิบห้าแล้วใช่ไหมพอติ๊กอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นมันจะกลายกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วจะทำให้ขา carry เนี่ยส่งอ่าส่งสัญญาณ low ออกมา ในทางตรงกันข้ามนะครับ อ่า ขา ขา borrow เนี่ย ก็เหมือนกัน ถ้าเรา ลด ลดโดยการกดขา down ไปเรื่อยๆใช่ไหม พอลดถึงศูนย์แล้ว พอกดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับไปเป็น สิบห้า ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลย เมื่อ เมื่อมันเกิด ระหว่างเปลี่ยนจากศูนย์ไปสิบห้าเนี่ย มันจะทำให้ขา borrow เนี่ย ปล่อยสัญญาณ low ออกมา เอ่อ ต่อมามาดูรูปภาพที่ผมต่อเลยนะครับ รูปภาพที่ผมต่อเนี่ย จากสวิตช์เนี่ย มันจะเป็น A B C D ตามรูปนี้เลยครับ A B C D นี่คือหลอดเรียงตาม แล้วก็ ในส่วนเนี้ย ผมจะต่อขา down เข้ากับสวิตช์ตรงนี้คือสวิตช์นะครับ ที่กดที่เป็นรูปมือเนี่ย สวิตช์เนี่ยผมต่ออย่างนี้ ก็คือ ในส่วนนี้มันมันจะช็อตกันใช่ไหม แล้วก็ ตรงผมผมจะต่อตัวต้านทานเข้ากับไฟ ห้า โวลต์ แล้วก็อีกขาหนึ่งผมจะต่อเข้ากับขา ground ซึ่งเวลาผมจะต่อขา up หรือขา down เนี่ย ผมจะเอามาต่อตรงนี้ ก็คือเอาขา up มาต่อ นี่จะเห็นว่าขา up เนี่ยมันจะเป็นเส้นนี้ แล้วก็จิ้มตัวนี้ แล้วก็สีขาวนี่คือเส้นขา up อ่า ถ้าสมมติเราจะใช้ขา up ใช่ไหม เราจะนับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะต่อขา up เข้ากับสวิตช์แล้วก็ขา down เนี่ยผมก็จะต่อเข้ากับไฟหนึ่ง เออไฟสัญญาณหนึ่งไฟห้าโวลต์ อ่า มาดูตัวอย่างที่ผมทดลองกันเลย ที่ผมต่อนะครับ ดูรูปนี้ อ่าถูกแล้วรูปนี้แหละ วิดีโอนี้ จะเห็นนะ อ่านี่คือศูนย์ศูนย์อยู่นะ พอผม กดครั้งหนึ่งกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้านะครับ ก็คือถ้าเรากดไปมันก็จะเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าผมจะต่อขา down ล่ะ ก็เหมือนกัน เราก็สลับกัน เอาเมื่อกี้เราต่อขา เราต่อขา down ไว้ที่หนึ่งใช่ไหม ทีนี้เราก็จะโยกขา down ขา down เนี่ยโยกมาไว้ตรงต่อเข้ากับสวิตช์แล้วก็เอาขา up เนี่ย ไปต่อเข้ากับไฟหนึ่งโวลต์ไว้ อ่ะเรามาดูวิดีโอที่ผมทดลองเลย วิดีโอนี้นะครับ ผมจะทดลอง อ่ะ เริ่มต้นมันจะ กดโหลดค่าไป อ่า เป็นสิบห้านะ พอกด ขา down ครั้งหนึ่งปุ๊บลดเป็นสิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ดนะ สิบ เก้า แปด อ่ะ เจ็ด เก้านะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เป็นศูนย์นั่นเองครับ ตามนี้ อ่า